สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ ดาวมฤตยูนะครับโคจรย้ายราศีแล้วจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ของคน กรกฎนะครับทั้งราศีและก็ลัคนาเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องรวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้ครับ เรามาดูกันเลยนะครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวมฤตยูย้ายราศีรอบแรกนะครับซึ่งจะเสิร์ชเข้าไปยังราศีพฤษภซึ่งจะย้ายวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 เป็นต้นไปกินระยะเวลา 4 เดือนนะครับส่งผลกระทบอย่างไรกับคนราศีกรกฎลัคนากรกฎนะครับทั้ง2รูปแบบผมลืมลบตรงนี้นะครับเป็นเมษเนาะตามจริงเป็นราศีกรกฎเนาะทีนี้จุดกำเนิดของเราอยู่ที่จุดสีแดงตรงจุดนี้นะครับ ทีนี้ดาวมฤตยูเนี่ยเรามาทำความเข้าใจก่อนนะครับดาวมฤตยูคืออะไรดาวมฤตยูคือดาว ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าอาเพศ คือคำว่าอาเพศคืออะไรอาเพศคือสิ่งที่เกิดขึ้นแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเพราะเนื่องจากว่าเอาความเป็นจริงก่อนนะครับในระบบสุริยะจักรวาลเนี่ยดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวที่อยู่ห่างไกลจากโลกและก็ดวงอาทิตย์มาก มันเป็นดาวเคราะห์วงนอกใช่ไหมครับดาวเคราะห์วงในจะมีพุธศุกร์โลกคือไม่นับอาทิตย์เนาะก็คือพุธศุกร์โลกอังคารพฤหัสเสาร์ ก็คือเรียงทั้ง7วันใช่ไหมครับแล้วก็จะมามีเป็นดาวมฤตยูต่อท้ายนะครับประมาณนี้ทีนี้ดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวที่คนทำไมถึงว่าเป็นดาวที่ลึกลับและอาเพศเพราะเนื่องจากว่าใน การเก็บสถิติของโบราณอาจารย์มาเนี่ย ไม่มีดาวมฤตยูครับ เพราะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเข้าใจไหมคือเมืองไทยมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับมองเห็นแต่ถึงดาวเสาร์แต่ดาวมฤตยูเนี่ยคือดาวยูเรนัสใช่ไหมครับ มันเป็นดาวที่มีมาแต่สมัยตำนานกรีกแล้วนะครับคือยุโรปเนี่ยรู้จักครับแต่ว่า ฝั่งของสุริยญาติเนี่ยทางอินเดียเอยทางลุ่มแม่น้ำสินธุเอยลุ่ม แม่น้ำต่างๆใช่ไหมครับที่มีวิชาโหราศาสตร์เนี่ยที่เผยแพร่กันมาเนี่ยกับประเทศไทยเราเนี่ยไม่มีครับ ดาวมฤตยูเพิ่งมาปรากฏ ใน เสาหลักเมืองของการตั้งดวงเมืองไทยครับก็ตอนนั้นดาวมฤตยูจะอยู่ที่ราศีเมถุน ภพสหัชชะเพราะตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงเสียกรุงศรีอยุธยาได้ไม่นานครับประมาณ3ปีก็มาจัดตั้ง นะครับก็เกิดกรุงธนบุรีขึ้นมาก่อนแล้วก็มาเป็นกรุงเทพมหานครใช่ไหมครับแล้วก็มีราชการด้วยทีนี้เนี่ย ดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ในเรือนสาชะแปลว่าเพื่อนบ้าน แล้วมันมีดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์ขัดแย้งกันในราศีธนูซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นยุคมหากาฬ ดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์คือบอกเลยว่าตอนนั้นเป็นยุคที่แย่ที่สุดซึ่งไม่ต่างกับตอนที่เกิดโควิดเลยครับ ย้อนกลับไปเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยที่เกิดโควิดปี 2019 ใช่ไหมครับก็คือโควิด -19 นั่นแหละ ก็คือดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์มาเจอกันที่ราศีธนู ดาวสองดวงนี้ถ้าเจอกันในราศีธนูเมื่อไหร่นะเกิดอาเพศครั้งใหญ่ครับเป็นเรื่องปกติมากเพราะว่าเคยมาเจอมาหลายครั้งแล้วด้วยนะในประวัติศาสตร์ของ ชาติไทยเรานะครับย้อนกลับไปดูได้จากรัตนโกสินทร์10 ยุคนะครับ มันจะมีตัวจุดนี้อยู่ซึ่งเป็น ช่วงที่เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จำไว้เลยครับใครมีดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์กุมกันในดวงชะตาเล็งกันในดวงชะตา แต่ส่วนมากจะเห็นว่ากุมนะ กุมกันในดวงชะตาเนี่ยจะต้องเกิดอาเพศครั้งใหญ่ครับในชีวิตซึ่งผมเห็นคนหนึ่งอ่ะป้าผมก็มีนะครับ ประมาณนั้นคือ อนุมานเอานะไม่ได้ดูดวงป้าแต่หมายถึงว่า รู้ว่าป้าอายุเท่าไหร่แล้วก็ เทียบเคียงกับคนที่มาถามส่วนตัวครับ ก็เลยเห็นว่าโอ้ ป้าก็มีแฮะอย่างเงี้ยครับ เป็นประมาณนั้นดังนั้นเนี่ย ก็คือพูดง่ายว่าใครที่มีดาวสองดวงเนี้ยต้องพึงระวังครับมันจะเป็นดาวที่แบบพลิกผันคือคู่พระคู่โจรมันเรียกว่าคู่พระคู่โจรคู่พระคู่โจรหมายถึงอะไรหมายถึงพระกับโจรเนี่ยมาเจอกันเป็นการคิดขัดแย้งกัน ก็ไม่แปลกที่ตอนนั้นมันเกิดช่วงที่แบบ ประเทศไทยเนี่ยกำลังชุลมุนกันเรื่องของการ แค่อะไรชุมนุม อยู่บนท้องถนนอันนี้ขอไม่พูดเรื่องการเมืองเนาะเอาแค่นี้บอกแค่นี้ว่านั่นแหละมันคือการขัดแย้งของการเกิดการสองขั้วครับก็ไม่ต่างอะไรกับตอนที่ไฟกันกับ พม่า ก็คือการแตกแยก แล้วพม่าเนี่ย ก็ดวงคล้ายๆกับเรา คุณสังเกตดูว่าไม่นานมาเนี่ยเขาเพิ่งแบบ มีการยิงปืนมีการรถถังออกมาใช่ไหมครับ แล้วก็เข่นฆ่าประชาชนเนี่ยเท่าที่เราเคยเห็นข่าวตอนนั้นน่ะที่พม่าแบบดุเดือดมากเลย ใน Twitter นี่แบบรูปเต็มไปหมดเลยครับน่ากลัวมากประมาณนั้นนะครับก็นั่นแหละคือสงครามย่อมๆเลย ก็ใช่เลยนั่นแหละเห็นไหมมันมาครบมันจบอีกครั้งหนึ่งแล้วครับแต่ว่าคราวนี้จะไม่ใช่การไฟกับเพื่อนบ้านหรือเกิดสงครามหรอกครับของประเทศไทยนะเพราะเนื่องจากว่ามันเข้าเรือนตนุ ตนุแปลว่าร่างกายครับแปลว่าตัวเรา ดาวมฤตยูคืออาเพศอาเพศในร่างกายอะไรนะครับโควิดไงถูกไหม มันมีการขัดแย้งกันในตัวแล้วคือมันจะเกิดอาเพศครั้งใหญ่แล้วดาวมฤตยูดันไปเป็นอาเพศเป็นตัวสำคัญนะครับมฤตยูจะเป็นตัวบอกว่ามันจะเกิดอาเพศเรื่องไหนตอนที่ย้อนกลับไปนิดนึง ตอนที่ใครทันของ การเกิดสึนามิเมืองไทยครั้งแรกครับ 7.0 ริกเตอร์ที่บรรดาอาเจกที่ เกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียครับ นั่นแหละ ครั้งนั้นแหละมันดาวมฤตยูในราศีมีนธาตุน้ำปลายธาตุคือน้ำทะเลครับ มันก็เกิดอาเพศเกี่ยวกับทะเลก็คือสึนามิเป๊ะเลยครับ ตรงมากพอเข้าโควิดปุ๊บเนี่ย มาทับดวงเมืองเนี่ยก็เจอภายในตัวตนคือการติดเชื้อระหว่างคนต่อคน เห็นไหมครับเนี่ยมันเป๊ะมาก ผมก็งงว่าเอ๊ะมันเข้าตัวตนมันจะเกิดอะไรอ๋อมาแล้วครับ ก็คือโรคระบาด มันทำให้เราได้เรียนรู้ได้จดสถิติคุณรู้ไหมว่าผมเรียนมาเนี่ย ผมไม่รู้อะไรกับดาวมฤตยูมากเลยนะ บอกอาเพศอาเพศอาเพศอยู่นั่นน่ะไม่รู้อาเพศอะไรนักหนาคือรู้แต่ว่ามันไม่ดีแต่ไม่รู้ว่าไม่ดีเรื่องอะไรผมเพิ่งจะมารู้ตอนหลังๆมานี่เองนะครับเพราะมีการปรึกษาส่วนตัวเยอะโดยเฉพาะคนราศีตุลเนี่ยทำให้ผมทราบได้มากที่สุดเลยว่าแบบ คือต้องขอบคุณสำหรับคนที่แบบ มาปรึกษาส่วนตัวเพราะเขาเงินมาให้ผมด้วยเนาะแล้วผมก็ได้เก็บสถิติด้วยตรงจุดนี้ ก็ต้องขอบคุณเขานะสำหรับคนที่ดูฟรีแต่คนที่เสียตังค์ไปไม่ต้องห่วง เพราะคุณก็ได้คำพยากรณ์ที่ดีเหมือนกันเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นสถิติให้คุณด้วยถูกไหมครับนั้นเนี่ยก็ช่วยเหลือกันหมดนั่นแหละก็เขาเรียกว่าอะไรเป็นห่วงโซ่อาหารนะนะครับก็ วนกันไปนี่แหละนะครับประมาณนี้ทุกคนได้ผลประโยชน์หมดเนาะทีนี้ ดาวมฤตยูเนี่ย พอเข้าเรือนเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นการเงินของโลกครับไม่แปลกขนาดยังไม่เข้านะลูน่าทำผิดแล้วนะครับของคริปโตเคอเรนซีใช่ไหม เดี๋ยวค่อยว่ากันเรามาดูเรื่องของ สึนามิเจอไปแล้วเนาะส่วนย้อนกลับไปนิดนึงสำหรับคนกรกฎบ้างเดี๋ยวคุณจะบอกว่านอกเรื่องเยอะแยะมากมายผมจะเอาประมาณกลางๆไม่มากไม่น้อยไม่นอกเรื่องจนเกินเหตุแล้วก็ไม่กระชับจนเกินไปก็จะอธิบายด้วยเพราะเนื่องจากว่าคนที่ฟังอยู่จะได้เรียนรู้ไปด้วยเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าคนเรียนรู้เยอะมากครับในช่องนี้เนาะเพราะเป็นช่องที่มีเขาเรียกว่าผมเนี่ยเปิดกว้างเรื่องของการแบบโอเพนเรื่องของ การพยากรณ์ให้ฟังแล้วก็เจาะลึกไม่ได้ห่วง ดังนั้นเนี่ยทุกคนก็จะได้ความรู้ไปด้วยเพราะผมรณรงค์ให้รู้จักตัวเองนะครับไม่ได้ว่าแบบ ไม่ต้องไปทายใครก็ได้ทายตัวเองนี่แหละรู้ตัวเองนี่แหละครับเอาตัวเองให้รอดก่อนเนาะประมาณนี้ เอาตัวเองให้รอดแล้วเราจะรอด คือหมายความว่า อย่าเพิ่งไปยุ่งคนอื่น นะครับเพราะว่ามันก็ได้ชั่วโมงบินอาจจะยังไม่พอมันอาจจะยังไป คือเราอาจจะทำนายได้ไม่เก่งหรืออาจจะผิดพลาดหรืออาจจะไม่ครอบคลุมก็ได้เนาะประมาณนี้ก็ดูตัวเองให้เก่งก่อนนะครับทีนี้ คือดวงเราเอาดวงเราเป็นดวงครูนะครับทีนี้ดาวมฤตยูเนี่ย เดินอยู่ในเรือนการงาน คนกรกฎเนี่ย เปลี่ยนงานเป็นว่าเล่นเลยครับ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก เปลี่ยนไม่รู้ มีคนมาปรึกษาส่วนตัวครับ อาจารย์10 ปีเนี้ยเปลี่ยนงานเป็น10 งานเลยครับ คือแบบ ขนาดนั้นเลยเหรอ นั่นแหละครับ7 ปีเนี่ยที่มันโดนคือพอบอกว่า10 ปีปุ๊บเนี่ยผมจับได้เลยว่าเป็นมฤตยูที่เคยอยู่ในเรือนสุภะแล้วเข้าสู่เรือนกัมมะ กัมมะคือการงานการกระทำเวรกรรม ก็จะวุ่นวายกับเรื่องปัจจุบันกรรม ประมาณนี้คนกรกฎเนี่ยที่ผ่านมามันจะมีวุ่นวายอยู่3เรื่องเรื่องหนึ่งคือมฤตยูผันผวนเรื่องการงานคือเจอศึกหนักมากนะคนกรกฎเนี่ย ไม่ธรรมดา แล้วก็มาเจอดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรเรื่องคู่ เรื่องหุ้นส่วนแล้วก็เจอที่ผ่านมาเนี่ยเจอเยอะเลยครับมาปรึกษาส่วนตัวเยอะคือดาวพฤหัสบดีในเรือน อริเนี่ยไปลงเรือน ปัตตนิก่อนแล้วก็มาลงเรือน กุมคือมรณะมีปัญหากับผู้ใหญ่ บอกไว้เลยว่าคนกรกฎเนี่ยไม่กินเส้นกับผู้ใหญ่บางคนแต่ก็ได้ผู้ใหญ่บางคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมเหมือนกันตอนนี้เริ่มเงียบไปละเริ่มไม่มีใครมาคอย มาถามเท่าไหร่แล้วครับเรื่องของการงานกับเรื่องของ ผู้ใหญ่เนี่ยเพราะอย่าลืมว่าสุภาพแปลว่าผู้ใหญ่ครับดังนั้นเนี่ย จึงดึงเอาพฤหัสเนี่ยมาเป็นปัญหาไปมาเป็นอุปสรรค ในชีวิตมักไม่กินเส้นกันกับผู้ใหญ่ มันมีตำนานบอกเลยนะครับใน คำว่าตำนานในที่หมายถึงว่าตำนานให้ ลูกศิษย์ ที่เรียนโหราศาสตร์เนี่ยเข้าใจ นางจันเนี่ยเป็นลูกของ พระพฤหัสบดี ซึ่งมี สามีเป็นดาวอาทิตย์ใช่ไหมครับก็เลยกลายเป็นว่าแบบ แล้วนางจันเนี่ย ไปเป็นชู้กับอังคาร ก็เลยพ่อก็เลยแบบไม่ชอบลูกสาว ที่ลูกสาวนะทำตัวไม่ดีไปเป็นชู้กับชาวบ้านคือสมัยก่อนนะครับมันไม่ได้ แต่สมัยนี้ก็เยอะแยะใช่ไหมครับไอ้ไม่ได้ว่าใครนะครับแต่ว่าตำนานมันเป็นแบบนี้คือการผูกเรื่องราวให้เราจำมันเป็นแบบนี้เพราะอังคารกับจันทร์เนี่ยครับ มันเป็นดาวคู่ชู้สาวนะในดวงชะตาใครมีอ่ะก็คนนั้นนั่นแหละจะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับก็จะมีอย่างนั้นเลยเนาะประมาณนี้อังคารคู่ชู้สาวเขาบอก มันจะมีอีกประเภทหนึ่งก็คืออังคารศุกร์แต่อังคารศุกร์เนี่ยมันเป็นลักษณะของความที่แบบเป็นแฟนกันนะแต่อังคารชู้สาวเนี่ย อังคารจันทร์ชู้สาวเนี่ยมันเป็นลักษณะของการแบบ แอบกินขโมยกิน ไม่ได้เป็นแบบเปิดเผยเหมือนอังคารศุกร์นะครับ คนละเรื่อง อันนั้นเขาเรียกคู่มิตรไงอันนี้เป็นคู่ชู้เฉยๆแต่ถามว่ามันถ้ามันไม่อยู่ในตำแหน่งคู่มันดีนะเพราะเนื่องจากมันมีเสน่ห์ครับ ประมาณนี้ ดังนั้นดวงดาวก็จะบอกอีกประเภทหนึ่งทีนี้เรามาดูกันพอดาวมฤตยูเนี่ยเคลื่อนจากราศีเมษ 6-7 ปีเนี่ยเข้าสู่ราศีพฤษภเรือนลาภ ทีนี้ เรือนลาภเนี่ยเป็นเรือนที่ดี กัมมะก็เรือนที่ดีนะครับมันจะพลิกผันให้เกิดเกี่ยวกับเรื่องของอะไรคือความหมายของมฤตยูเนี่ยคือการกวาดล้างสิ่งเก่าเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ หมายความว่าอะไรสิ่งที่มีอยู่จะถูกกวาดล้างออกไป แล้วสิ่งใหม่จะเข้ามาแทนหมายความว่างานเก่าเลิก เบื่อ ตกงานย้ายงาน มีดาวพฤหัสบดีมากระตุ้นเห็นไหมครับก็มีปัญหากับ เพื่อนร่วมงานกับ แค่อะไรผู้อาวุโส ก็อยากออกจากงานถูกบีบก็เลยออกเห็นไหมครับมันเป็นแนวนี้ก็เปลี่ยนงานไปเรื่อยเลย เป็น10กว่างานนั่นแหละ จนกว่าดาวมฤตยูจะออกพอออกมาเรือนลาภปุ๊บอ่ะการงานเสถียรละถือว่าโอเคมากไม่ ปลอดโปร่งแต่อย่าลืมดาวถอยนะครับ เดี๋ยวจะบอกอีกครั้งหนึ่งช่วงเดือนพฤศจิกายนจะทำคลิปดาวมฤตยูถอยนะครับทีนี้ดาว มฤตยูเดินเข้าลาภเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างมีทั้งดีข้อเสียครับ ข้อดีหมายถึงการพลิกผันให้เกิดโชคลาภแบบไม่คาดฝัน คือดาวมฤตยูคือดาวกะทันหันไม่คาดฝันนะครับเจ้าชะตาจะไม่รู้ตัวเราจะไม่มีทางรู้ดาวมฤตยูเนี่ยมันจะหมายถึงความลึกลับอาเพศและยังหมายถึงการค้นคว้าวิจัยด้วยนะครับดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวที่แบบแปลกประหลาดเป็นดาวที่แบบขยายอ่ะ มันจะคล้ายกับดาวเกตดาวเกตอยู่ที่ไหนให้แสงดาวดวงนั้นเพิ่มทวีพลังให้ดาวมฤตยูคือการพลิกผันคือการเปลี่ยนแปลงอะครับคืออาจารย์ลักษณ์เนี่ยเป็นคน บอกเลยตอนที่ผมเรียนใหม่ๆผมไม่ใช่ลูกศิษย์อาจารย์ลักษณ์ครับแต่ว่าผมเคยศึกษา เมื่อ5ปีที่แล้วเนี่ยอาจารย์ลักษณ์เนี่ยเป็นคน ทำให้ผมเข้าวงการนี้อยากเข้าวงการนี้รู้จักวิชานี้มากขึ้นนอกจากคำว่าไสยศาสตร์นะครับตอนนั้นน่ะ5ปีที่แล้วยังไม่บูมครับศาสตร์เนี้ยคนยังมองวิชาโหราศาสตร์เป็นไสยศาสตร์กันอยู่นะแต่เริ่มมีความรู้จักกับเรื่องของตรงจุดนี้อยู่ยังไม่คิดว่ามันเป็นสถิติเพราะ ปิดบังหมดเลยไม่มีใครพูดอาจารย์ลักษณ์เนี่ยเป็นคนเปิดเผยสังเกตดูว่าผมเนี่ยพยายามพูดดวงดาวแบบนู้นแบบนี้อธิบายละเอียดเพราะอะไรอาจารย์ลักษณ์เป็นต้นแบบครับเป็นคนที่แบบ อธิบายให้เรารู้ขั้นตอนว่ามันมีเหตุและมีผลนะจากคำพูดของ ท่านนะครับ ผมก็เลยว่า โอเคเหมือนคล้ายๆอาจารย์ลักษณ์เนี่ยเป็นไอดอล พูดง่ายๆเป็นไอดอลในลักษณะของที่ทำให้ผมเนี่ยเข้าวงการนี้มาแต่ไม่ใช่ลูกศิษย์เพราะผมก็คงไม่มีบุญจะเป็นลูกศิษย์แกนะครับก็เลยกลายเป็นว่าโอเคผมก็เลยศึกษามาเรื่อยๆนะครับด้วยตัวเองก่อนในช่วงแรกนะครับบอกเลยว่าผมเนี่ยศึกษาจากตัวเองเยอะมากไม่ได้คืออาจารย์เนี่ยเยอะแยะมากมายแต่ไม่ใช่อาจารย์จริงนะครับหมายความว่าเราไปศึกษาจากที่อาจารย์โอเพนกันนะครับก็ ดูหลายๆคนมา mix เลยครับผมจะเป็นคนที่ทายพยากรณ์ที่ไม่เหมือนคนอื่นเขาจะแปลกประหลาดของคนอื่นเขาเพราะเนื่องจากผมจะจับทุกอย่างเข้ามารวมหมดเลยครับเพราะอาจารย์คนที่ผมแบบ ชอบที่สุดอะที่ถูกจริตที่สุดอะคืออาจารย์คนหนึ่งที่ เรียนรู้ทั้งโหราศาสตร์ไทยและฮวงจุ้ยซึ่งผมก็เรียนทั้งฮวงจุ้ยแล้วก็โหราศาสตร์ไทยเหมือนกันผมเรียนมา10ศาสตร์ครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยแบบเอาผสมกันให้หมดมันมี connection ได้อะผมคือมันไม่ทุกคนนะมันแล้วแต่พรสวรรค์ของแต่ละคนนะครับคนบางคนเนี่ยไม่เอาอันอื่นมาเกี่ยว บางคนบอกว่ามันงงอ่ะเอาอันอื่นมาเกี่ยวแล้วมันงงเนี่ยครับบางคนแค่ใช้กับทักษะก็งงละ แต่ว่าตัวผมเนี่ยเป็นคนที่แบบ mix เลยครับชอบ mix เพราะว่ามันรายละเอียดลึกแล้วเราเป็นจุดเด่นด้วยนะคือผมพยายามสร้างจุดเด่นให้กับตัวเองเพราะเนื่องจากว่าเราพยากรณ์ไม่เก่งเหมือนคนอื่นเพราะว่าเราไม่ได้แม่นตำราเหมือนคนอื่นเขาคือตำราคือ ต้องเข้าใจเท้าความนิดนึงอันนี้ขออภัยที่นอกเรื่องนิดนึงเนาะคือตัวผมเป็นพฤหัสบดีหมายถึงเกิดปีฉลูเป็นคนไม่ชอบตำราไม่ชอบแบบมานั่งอ่านแล้วบางคนเนี่ยมีปรึกษาส่วนตัวบอกว่าโอ๊ยอาจารย์บางคนเนี่ย เหมือนกันหมดเลยตลาดเนี่ยคือตลาดทั่วไปของการดูดวงเนี่ย ยกตำรามาพูดเอาตำราอ่านเหมือนเปิดตำราอ่านนะครับแต่ว่าไม่ได้เปิดนะคือหมายถึงว่าท่องตำรามาครับแล้วก็มาท่องให้ฟัง คือไม่เหมือนกันหมดเลยคำว่ามันไม่มีอะไรแปลกแนกแหวกแนวอะไรเลยอ่ะมันรู้สึกเหมือนกันหมดมันด้านๆ แต่อาจารย์เนี่ยไม่เหมือนใครอาจารย์เนี่ยแบบโอ้ เยอะลุกเล่นแผ่วๆนี่ครับอะไรประมาณนี้เพราะผมจับทุกอย่างมารวมกันไงก็เลยนี่แหละก็คุณสมบัติในดวงชะตาของผมเนี่ยมันเป็นคนประเภทนี้แหละครับคือแบบยึดมั่นในความคิดของตัวเองหลักการของตัวเองก็เลยเป็นเกิดเป็นจุดนี้ขึ้นเนาะเอาประมาณนี้ย่อๆนะครับทีนี้ตัวเราเนี่ยพอมีลาภมีผลเนี่ยมันจะทำให้เราแบบใครไม่เคยถูกหวยเลยเบอร์ก็จะถูกแต่จงจำไว้ว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับไปดู คือใครไม่เคยรวยก็อาจจะรวยได้ใครที่รวยระวังครับ มันจะอยู่มาเนี่ยมันจะพลิกผันทำให้คุณเนี่ยเขาเรียกอะไรล้มละลายได้นะครับไม่ได้ทายให้กลัวนะ ไม่เพราะมันไม่ใช่ทุกคนมันหมายความว่า ถ้าคุณไม่ระวังครับดังนั้นเนี่ยในเมื่อรู้แล้วให้ระวังไม่ได้แปลว่ามันจะเกิดกับคุณนะแต่หมายความว่าให้ระวังเอาไว้ว่า7ปีนี้เป็นปีที่เกิดอาเพศเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเข้าใจไหมคือหมายความว่า คนบางคนเนี่ย ถูกหวยรวยเบอร์แต่ สลากนะครับหาย เคยได้ยินข่าวหลายครั้งแล้วนะว่าสลากเนี่ยไปอยู่กับอีกคนนึงทั้งที่ คนคนนึง ซื้อแล้วถ่ายไว้ครับถ่ายในมือถือแต่ว่าตัวใบมันหายไปไปอยู่กับอีกคนนึง อ่ะวุ่นวายสิครับทีนี้ต้องไปขึ้นศาลฟ้องกันนั่นแหละครับมันเป็นอย่างนั้นเข้าใจยังว่าแบบเนี่ยมันคืออาเพศคือหมายถึงว่าสิ่งที่มี มันก็จะเกิดเรื่องยุ่งยากแต่มันได้ไม่ได้ เพราะหลักฐานยังไงก็คือหลักฐานอย่างนั้นคือ ด้วยการที่กระบวนการยุติธรรมครับเขา ยุติธรรมอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องสืบหาได้แหละครับว่าใครเป็นคนซื้อใครเป็นคนแบบเป็นเจ้าของกันแน่อะไรแบบนี้เนาะดังนั้นเนี่ยใคร คืออย่างนี้ พูดง่ายๆว่าอย่าคาดหวังครับ จะซื้อก็ซื้อไปเถอะ คือมีดวงก็ซื้อไปเถอะดวงเปิดแล้วแต่อย่าซื้อมากเพราะลาภหาย ซื้อเยอะมันก็พลิกผันทำให้มัน ไม่มี จมทุน แต่ซื้อใบเดียวกับดันถูกมันเป็นอย่างนี้มันควบคุมไม่ได้นะครับดาวมฤตยูเนี่ยบอกเลยว่าคุณจะไม่สามารถควบคุมมันได้เพราะมันคือพลิกร้ายกลายดีพลิกดีกลายร้ายแล้วตกลงว่าเราจะได้ดีหรือได้ร้ายอันนี้เราไม่ทราบถูกไหมไม่เหมือนเป็นเล่นการพนันเลยครับเนี่ยมฤตยูเหมือนแบบ เราบอกว่าออกหัวแต่พอโยนปุ๊บออกก้อย เราบอกออกก้อยอ่ะโยนปุ๊บออกหัวครับเนี่ยมันเป็นแบบนี้มันกลับตาลปัตรเข้าใจยังดังนั้นเนี่ยอย่าคาดหวังคาดหวังแล้วผิดหวังเข้าใจยังดังนั้นเนี่ยอยากได้อะไร ก็ลงมือทำแล้วจบไม่ต้องคิดไม่ต้องไปวอลแวร์กับมันเข้าใจไหมครับไม่ใช่พะเนาพะนออย่างนี้แหละแบบฉันอยากได้ฉันอยากได้ที่สุดฉันไม่เคยมันเอาดราม่า800,000ไม่เอาเพราะว่ามันจะดึงกระแสลบๆเข้ามาทำให้คุณอย่าผิดหวังนะครับเพราะมันจะอยู่จะพลิกให้คุณเห็นไหม ไม่โอเคดังนั้นเนี่ย มันดีนะในเรือนลาภเนี่ยแต่คุณจงจำไว้ว่าบางทีมีลาภก็เสริมลาภได้ แต่ถ้าไม่มีลาภมันก็มีลาภได้มันแปลกประหลาด มันผิดปกติใช่ไหมครับมันดูเหมือนงงๆยังไงไม่รู้มันเหมือนกับคือเอาง่ายๆคอนเซปต์ของมฤตยูคือการที่ไม่คาดฝันนะครับ แล้วปุ๊บปั๊บฉับพลันด้วยนะมันเซอร์ไพรส์ไงดาวมฤตยูคือดาวเซอร์ไพรส์ครับหมายความว่าจะเซอร์ไพรส์ในทางดีทางร้ายก็ได้นะอยู่ที่ตัวทำ จำไว้ว่าดาวมฤตยูเข้าเรือนลาภเนี่ยคุณมีโอกาสรวยครึ่งหนึ่ง จนครึ่งหนึ่ง จะดีก็ได้ร้ายก็ได้อยู่ที่ตัวเราครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราทำด้วยความรู้จำไว้ว่า base พื้นฐานเนี่ยถ้าคุณฟังมาตลอดคุณจะรู้เลยว่า 1. คุณทำอะไรคุณต้องวางแผนล่วงหน้า 2. คุณต้องมีสติกับสิ่งนั้นที่จะทำ 3. คุณต้องทำ เหมือนเลือกที่ถูกต้องปัจจุบันกรรมสำคัญย้อนกลับไปฟังคลิปพื้นฐานดวงชะตา นะครับที่ผมทำทุก คลิปไว้แล้วไปดูที่ playlist นะครับมันจะดูง่ายเนาะจะเข้าใจง่ายจะหาง่ายไปดูคลิปพื้นฐานทั้งหมดนะครับของพื้นดวงชะตาว่า คนกรกฎเนี่ยมีพื้นฐานอะไรมาบ้างเนาะเราก็จะรู้เลยว่าการกระทำสำคัญในภพปัจจุบันเสมอก็คือกัมมะ ภพเรือนกัมมะเนี่ย นี่มันเจอดาวมฤตยูผันผวนไปหมดทำอะไรก็ไม่ได้ดีสักอย่าง พลิกผันไปหมดดังนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าเนี่ย ก็จะออกละทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นเลยทำให้เราอะทำอะไรแล้วมันเป็นผลมากขึ้นทำอะไรแล้วมันได้รับผลที่ดีมากขึ้นอะไรประมาณนี้เพราะว่าดาวมฤตยูก็ไปพลิกให้เกิดโชคลาภไงหลังจากที่เราไม่ได้ลาภมานานนมใช่ไหมครับอะไรประมาณนี้หรือแบบทำอะไรก็ไม่สำเร็จอะอะไรประมาณนี้เนาะยังไงก็เป็นลักษณะนี้เนาะ จงจำไว้ว่า ดาวมฤตยูเป็นดาว ขยาย เป็นตัวเขาเรียกอะไรอะ ศัพท์ คำนามกริยาคำวิเศษ ดาวมฤตยูเป็นคำวิเศษนะครับเป็นตัวขยายไม่ได้เป็นตัวหลักนะครับตัวหลักหมายถึงการกระทำหมายถึงพยัญชนะหมายถึง สระตัวสะกดนะครับมันคือคำใช่ไหมครับแต่คำวิเศษเนี่ยเป็นแค่ตัวขยายเฉยๆดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่คำนามไม่ใช่คำสรรพนามใช่ไหมครับไม่ใช่คำกริยาดังนั้นเนี่ย คำนามคำกริยาคำ สรรพนามเนี่ยมันเป็นคำที่เขาเรียกว่าเหมือนกับ การลงมือทำการใช้สมองการเลือกที่ถูกต้องทำถูกต้องอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าโลกใบนี้ สำคัญที่สุดคือการกระทำกับความคิด นะครับดวงดาวเป็นแค่คำวิเศษ มาขยายให้เรารู้ว่าอะไรดีไม่ดีเราควรหลีกเลี่ยงเราควรทำเพราะมันได้ผลที่ดีและได้ง่าย มันแค่คำวิเศษเป็นตัวช่วยเท่านั้นครับยังไงถ้าเราไม่รู้ดวงแต่เราทำถูกทางยังไงมันก็ไปถูกทางอยู่แล้วถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องดูดวงก็ได้แต่เราต้องดูเพื่อเนื่องจากว่าทำให้เราเหนื่อยน้อยลงและประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนั่นเองเนาะงั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับดูดวงไปติดตามเพิ่มเติมได้ในรายเดือนนะครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ